การมาเรียนด็อกเตอร์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการให้เราได้กลับมาทบทวนอีกครั้งว่าเราเนี่ยไม่รู้อะไรบ้าง
สวัสดีครับบุรินทร์เจอนี่ในวันนี้นะครับได้รับเกียรติอย่างสูงมากๆเลยนะครับกับนักร้องเสียงคุณภาพอีกคนหนึ่งของเมืองไทยนั่นก็คืออาจารย์กิตตินันท์ชินสำราญนั่นเองสวัสดีครับครูกิตครับ
สวัสดีพี่เอกครับผม
โอ้วันนี้ได้มาชมการแสดงดนตรีของครูกิตนี้ยอดเยี่ยมมากๆเขาเรียกว่าชื่อว่าการแสดงขับร้องระดับดุษฎีบัณฑิตมันคืออะไรครับครูกิต
ขอบคุณพี่เอกที่มาชมการแสดงครับ ก็คือผมเรียนระดับปริญญาเอกอยู่นะครับที่จุฬาแล้วก็เรียนศิลปกรรมศาสตร์เอกดนตรีตะวันตกใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ อืม
ในคอร์สเนี่ยมันก็จะต้องมีการทำคอนเสิร์ต3ครั้งซึ่งผมทำผ่านไปละ2ครั้งแสดงที่เมืองไทยครั้งหนึ่งไปแสดงที่อเมริกาครั้งหนึ่ง
โอ้ ครับ ครับ
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งมันจะเป็น รวบยอดวิทยานิพนธ์ของผม
โอ
นะครับผม้ก็เลยร้องเพลงไทยครับหลายสไตล์วันนี้พี่เอกจะสังเกตว่ามีทั้งแจ๊สมีทั้งคลาสสิกมีทั้งลูกทุ่งมีอะไรเงี้ยนะครับผมก็
ครับ ใช่ ก็คือมันเชื่อมโยงกับวิทยานิพนธ์ของครูกิตที่ชื่อว่าบทเพลงร้องศิลป์ไทยครูกิตอธิบายนิดนึงคอนเซ็ปต์มันคืออะไรอะครับ
ใช่ครับ ร้องศิลป์ไทย จริงบทเพลงร้องศิลป์ไทยเนี่ยมันก็เป็นบทเพลงไทยของเรานี่แหละครับแต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขามีคำว่า art song
อืม
art song เนี่ยก็คือบทเพลงที่ ค่อนข้างจะแต่งประพันธ์โดยมีองค์ประกอบทางดนตรีที่หลากหลายมาช่วยเสริมเนื้อร้องให้มันมีคุณค่านะครับทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเพลงไทยเราเนี่ย
ครับ
มีบทเพลงแบบนี้เยอะมีเพลงที่มันมีทั้งคำร้องที่ไพเราะมีทั้งดนตรีที่ไพเราะเยอะ
อืม อืม
ผมก็เลยรวบรวมเพลงเหล่านั้นมาศึกษาแล้วก็ศึกษาเรื่องเทคนิควิธีการขับร้องเนี่ยครับ
ครูกิตลองยกตัวอย่างได้ไหมครับที่เด่นๆจากวิทยานิพนธ์ที่ได้เจอมาเนี่ยจากที่
ก็จริงๆจริงๆผมทำเป็น 4สไตล์นะครับผมมันจะมีคลาสสิกก็จะชินๆอยู่แล้วกับที่ผมร้องปกตินะครับเช่นบทเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุด
research เจอคืออะไรบ้าง อืม ฮะ ครับ
ก็จะใช้เทคนิคแบบคลาสสิกที่เรียนเป็นโอเปร่าที่เรียนมานะครับผมแล้วก็จะมีบทเพลงลูกกรุงในนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเพลงจุฬาตรีคูณนะครับผมแล้วก็มีเพลงอาจารย์นูฉันจะฝันถึงเธออย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
อืม ครับ อื ม
บทเพลงแจ๊สนี่ก็จะเป็นพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่9ที่จริงๆในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเป็น
ครับ
composer ที่แต่ง พระราชนิพนธ์เพลงหลากหลายลีลาหลากหลายสไตล์มากแต่วันนี้เราก็เลือกทั้งเพลงที่เป็นความฝันสูงสุดที่มันมีความเป็นบทเพลงรักชาติเป็นเพลงคลาสสิกมาแสดง
ครับ อืม
แล้วสุดท้ายก็จะเป็นเพลงพวกลูกทุ่งพื้นบ้านนะครับผมก็หยิบยกผลงานของอาจารย์ดนู
อืม ครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าคอนเสิร์ตทั้งคอนเสิร์ตเนี่ยจะเป็นผลงานของ composer ชาวไทยซึ่งได้รับรางวัลศิลปาธร
อ๋อครับใช่ใช่
ครับผมจริงศิลปาธรเนี่ยเป็นรางวัลที่ให้กับศิลปิน รุ่นใหม่นะครับผมที่มีผลงานทั้งด้านศิลปะมีหลายสาขา
ครับ อื
ผมก็จะยกศิลปาธรที่เป็นด้านดนตรีขึ้นมาก็จะมีความสามารถที่โดดเด่นจะสังเกตว่าเพลงเนี่ยจะเพราะทุกเพลง
ม ครับ ครับ
แล้วก็บวกกับดนตรีของวงกรมศิลปากรวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีความยิ่งใหญ่
เพลงที่ร้องในวันนี้ก็จะอยู่ในวิทยานิพนธ์ของครูกิตที่ได้ศึกษาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็สามารถเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นหลัง
ใช่ครับเพราะว่า
ได้อ่านต่อไปได้ด้วย
จริงๆวิทยานิพนธ์ของจุฬาเนี่ยเขาให้คนภายนอกเนี่ยเข้าไปดาวน์โหลดอ่านได้ฟรีแล้วตอนนี้ก็คือ
อ๋อ
เล่มนี้ก็จะเป็นสมองหุ่มทั้งสมองประสบการณ์ทั้งชีวิตที่ทำมาที่เรียนมาที่ร้องมาก็จะอยู่ในวิทยานิพนธ์เล่มนี้ครับ
ครับ อืม และหลังจากนี้แล้วเนี่ยครูกิตก็จะก้าวเข้าสู่ว่าที่ด็อกเตอร์แล้ว
ก็ครับผมก็หวังว่าจะสำเร็จในเร็ววันครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นด็อกเตอร์เป้าหมายการเป็นด็อกเตอร์ของครูกิตนี่คืออะไรครับ
ก็จริงๆแล้วตอนไปเรียนก็ไม่รู้สึกว่า <laughs> จะต้องทำเลยเพราะเอาตรงก็คือเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ต้องทำผลงานวิชาการก็ต้องปรับวุฒินะครับผมแต่พอไปเรียนแล้วเนี่ยกลับรู้สึกว่าจริงๆแล้ว
ครับ อืม
การมาเรียนด็อกเตอร์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการให้เราได้กลับมาทบทวนอีกครั้งว่าเราเนี่ยไม่รู้อะไรบ้าง
อืม
แล้วก็สำหรับผมเนี่ยผมได้เขียนวิทยานิพนธ์เล่มนี้เนี่ย ได้ศึกษาในสิ่งที่ตัวเองนึกว่าตัวเองรู้
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันยังมีช่องโหว่มากมายซึ่งตัวเองยังมี gap ที่มันยังไม่รู้เนี่ยครับอันนี้ดีมากเลยเพราะว่าหลังจากทำวิทยานิพนธ์มา3
อืม
ปีเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า ความรู้พื้นฐานเราเนี่ยมันแน่นขึ้นผมไม่ได้บอกว่าผมจบปริญญาเอกแล้วผมจะเก่งที่สุดในประเทศไทยนะครับผมแต่ว่าก็คือว่าความรู้พื้นฐานเราเนี่ยมันมีความแน่นมากขึ้นในการเอาไปต่อยอดใดๆต่างๆเพราะว่าผมเชื่อว่า
อืม ครับ
เราเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับไม่ใช่จบปริญญาเอกแล้วมันจะ
อืม ใช่ก็ได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆ
จบการเรียนรู้
และสิ่งที่เราได้เราก็จะไปถ่ายทอดต่อให้กับลูกศิษย์ที่จะมาเรียนกับเราในอนาคตด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับผมครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากๆเลยครับครูกิตครับ
ขอบคุณครับพี่เอก
ก่อนที่จะจากไปเรามีของขวัญให้กำลังใจนิดนึงด้วยนิดนึง
มีของขวัญด้วย
เราขอมอบอันนี้ให้ครูกิตเลยครับ
โอ้โห
ว่าที่ด็อกเตอร์ครับ
ขอบคุณครับผม เป็นตัวแรกครับผม